ของเรานั่นคือกระเป๋าของขอบคุณจากใจนักศึกษารุ่น 51 นะคะจากธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ของพวกเราเนี่ยพวกเราทั้งหมดนะคะรวบรวมกันทั้งพลังกายพลังใจพลังปัจจัยในการทำของที่ระลึกแบบนี้นะคะคือเราอยากจะโชว์นิดนึงนะคะว่าข้างในของเนี่ยจะเป็นคุกกี้ฝีมือของพี่อันค่ะครูอันก็ทำกันไม่ได้หลับไม่นอนถึงเช้าเลยนะคะเพราะคุกกี้ต้องสดๆร้อนๆนะคะหลายๆท่านคงเคยชิมขนมจากพี่อันแล้วแล้วส่วนถุงผ้านี้นะคะเป็นถุงผ้าเพิ่งสกรีนร้อนๆเหมือนกันเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้นะคะก็รวบรวมพลังใช้เวลากัน 2-3 วันเท่านั้นเองนะคะในถุงผ้าจะเขียนว่าขอบคุณจากใจนักศึกษาครูสมาธิรุ่น 51 ค่ะ ห้องเรียนธรรมสถานวัดพระราม 9 ก็ในนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนในการสร้างไอเดียแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ปุ๊กนะคะพี่ปุ๊กเป็นคนวิ่งเต้นหาการสกรีนภายใน2 วันแล้วได้การสกรีนครบทั้งหมดตรงนี้นะคะพวกเราก็เลยบอกว่าอยากจะมอบเป็นของขวัญแทนใจจากพวกเราทุกคนนักศึกษารุ่น 51 ค่ะและที่สำคัญคุกกี้ที่พี่อันทำเนี่ยต้องบอกว่า นักศึกษาก็เข้าใจว่าผู้ดูแลเนี่ยแพ้ถั่วก็จะเป็นผู้ดูแลหนึ่งท่านเท่านั้นที่คุกกี้ไม่เหมือนใครนั่นคือไม่มีถั่วนะคะซึ่งอยู่ในนี้ <laughs> ใครที่ไม่กินถั่ว ไม่ทานถั่วค่ะเห็น พี่อันบอก อ๋ออยากทานหัวหอมพี่อันก็เลยทำเป็นพิเศษสำหรับของผู้ดูแลคือพี่แหม่มนะคะแล้วก็ พวกเราก็ นักศึกษาที่ได้สอบคือ 41 ท่านแต่ว่าเราก็เตรียมมาพี่เลี้ยงน้อยกับเราเล็กน้อยเราก็เตรียมมาอย่างที่บางท่านถือมาข้างในจะมีคุกกี้ก็ขอเริ่มต้นจากการหนูนาขอเป็นตัวแทนนะคะในการมอบให้พี่แหม่มเป็นชิ้นแรกแล้วที่เหลือก็เราก็จะเป็น1 ต่อ 1ส่งทอดจากน้องสู่พี่บ้างนะคะก็ต้องขอบคุณจากทุกๆท่านค่ะขออนุญาตมอบให้พี่แหม่มก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะคุกกี้พี่อันค่ะแล้วก็นี่ถุงผ้าก็จะได้รู้ว่าได้สอนรุ่นเราแล้วเราก็จะติดตามไปตลอดไปขอให้ใช้ถุงผ้าของเรานะคะในการขนบุญเยอะๆเลยขอให้พลังบุญเต็มกระเป๋าถุงผ้าใบนี้แล้วก็ส่งต่อให้น้องๆหลายๆรุ่นด้วยกันนะคะขอบพระคุณค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญประธานเราเลยค่ะ งั้นของหนูถ่ายกับพี่แหม่มอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูโชว์ตรงนี้ให้
เรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ เรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ พอท่านเสร็จภารกิจจากตรงนี้แล้ว ทางทีมพี่เลี้ยงนะคะ จะเตรียมอาหารให้ท่านค่ะ จากใจจากทีมพี่เลี้ยงทุกท่านด้วยนะคะ จะเป็นข้าวกล่องผลไม้อาหารทุกอย่างนะคะ ที่เต็นท์นะคะ ขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ เต็นท์ในสนามเต็นท์เดิมของเราเมื่อเช้านะคะ และหนูเก็บไว้แล้วก็ติ๊กรายชื่อนะคะค่ะ สาธุค่ะ
นักศึกษาคะถ้าเสร็จแล้วอย่าเพิ่งออกไปนะคะ เดี๋ยวจะต้องขอลายเซ็นในกระดาษคำตอบด้วยนะคะ อย่าเพิ่งออกจากห้องนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขอ
นะคะต้องบอกว่าประธานเบสเราอะค่ะสั่งพิมพ์หนังสือให้ก็ใครอยากได้หนังสือสวดมนต์กลับไปสวดที่บ้านนะคะมอบให้เพื่อนๆทุกคนเลยมารับที่ประธานได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะนะคะนักศึกษาคะอย่าเพิ่งออกจากห้องนี้ไปนะคะ เราจะใช้รายชื่อนะคะที่เขาส่งมาให้ เซ็นท้ายชื่อของทุกท่านว่าท่านได้ส่งคำตอบนะคะไม่ใช่เซ็นเข้าสอบอย่างเดียวท่านจะต้องเซ็นส่งกระดาษคำตอบด้วย พี่เลี้ยง สำหรับพี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงเดี๋ยวขอให้มาเซ็นชื่อในคำสั่งแต่งตั้งเซ็นท้ายชื่อนะคะจะได้รู้ว่าพี่เลี้ยงท่านไหนมาทำงานมาช่วยงานนะคะ เดี๋ยวไอ้ที่ให้นักศึกษาเซ็นอยู่ตรงไหนคะ อยู่นี่ นักศึกษาคะก่อนออกจากห้องนี้ไป มาเซ็นก่อนออกไปทานข้าวนะคะ พี่เลี้ยงอย่าลืมเซ็นชื่อในคำสั่ง ไปที่น้องหยกค่ะที่น้องหยกไปเซ็นชื่อด้านหลังนะคะ ส่วนนักศึกษาขอมาเซ็นชื่อส่งกระดาษคำตอบนะคะ ตามรายชื่อ ที่เขาแจ้งมาว่ารายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบนะคะ อยู่ที่หยกค่ะอยู่ที่หยกค่ะเดี๋ยวหยกได้ไปตามให้พี่เลี้ยงเซ็นกัน เพราะว่าพี่ไม่อยู่แล้ว ค่ะของคณิษฐาเซ็นที่นะคะ อ๋อเซ็นแล้วนะคะเดี๋ยวไปทานข้าวด้านหลังกันนะคะใครเซ็นแล้วค่ะ นักศึกษาคะใครเซ็นชื่อแล้วเดี๋ยวไปทานข้าวที่ด้านหลังกันนะคะ